สวัสดีค่ะทุกคนพบมาแล้วหมายกระสามาพบกับพวาในช่อง Pajanina เหมือนเดิม <coughs> ขอไป คลิปนี้พวาจะพามาทำ ต้มปลาร้าทรงเครื่องจ้ะ วัตถุดิบ นู่นนี่นั่นก็จะมี ปลาดุกจ้ะ ขาดไม่ได้ปลาร้าจ้ะ แล้วก็ เครื่องหอมต่างๆ ตะไคร้ใบมะกรูดหัวข่าหัวหอม ผักชีไปเรื่อย พริกอันนี้แล้วก็มีพริกป่นนะแล้วก็มะนาวแค่นั้น เกลือจ้ะ นิดหน่อย อันดับแรกนะก็จะใส่ปลาร้าลงไปก่อนเลยเด้เอาปลาร้าไปต้มแล้วก็จะค่อยเอามากรองนะ ปลาร้าไปต้มแล้วค่อยเอามากรองเอาหน้ามัน หอม หอมมากปลาดุกก็เรียบร้อยจ้ะ นี่ มีการต้องช่วยนิดนึง อันนี้เป็น เมนูทำให้คุณชายจ้ะ ต้มหอยปลาร้าละลาย แล้วเราก็จะเอาไปกรอง วันนี้เราทำกับข้าวหลายอย่างนะทุกคน หน่อย ดู น้ำปลาร้าแบบหอมมาก แพรกินไม่เป็นดอกแต่แพรทำเป็นเพราะว่าคุณชายชอบ ก็เลยหัดทำจ้ะ คุณแฟนชอบกิน เนี่ยทั้งบ่นอยากกินหลายวันแล้ว นี่ กองน้ำราดมันก็ทิ้งจ้ะ ตั้งหม้อสักนิด ซึบ อันนี้ก็เทใส่คืนร้อนเด้อ แบบเข้มข้น เสร็จแล้วเราก็เอาสมุนไพรใส่ลงไปเลยจ้ะ ต้มให้เดือด เด็ดพริกรอเลยจ้ะ ระหว่างรอให้นี่เดือด พริกใช้พริกกะเหรี่ยงเนาะ สิบกว่าเม็ด คุณชายไปวิ่งยังไม่มาเลย หรือว่าใครชอบเผ็ดเผ็ดก็ใส่พริกขี้หนูก็ได้นะ เผ็ดกว่านี้อ่ะ เดือดแล้วใส่ปลาลงไปเลย รอเลยจ้ะ รอปลาสุกแล้วก็ พริกป่นมะนาวจ้ะ แซ่บเลย แล้วก็ใส่พริก เมนูง่ายๆเลยทุกคน แต่ว่าอร่อย อันนั้นเป็นต้มจืดมะระ มีคลิปหนึ่งจ้ะ อยู่คลิปหนึ่งไปหาดู ตักฟองมันออก จริงไม่ต้องอะไรนะเพราะว่าแค่อยากตัก ผงนัวจ้ะ ที่เหลือก็ตามชอบเลย รอปลาดุกซุก ใครชอบแปลว่าทำกับข้าวสไตล์นี้ก็มาดูได้แต่เป็นแบบสไตล์บ้านๆตามสไตล์แพรวาเองไงจ้ะ ซึ่ง ไม่ได้อะไรเลย อยากทำแบบนี้ก็คือทำแบบนี้อะไรแบบนี้ แต่รสชาติอร่อยนะ ให้ปลาดุกมันสุกๆสักหน่อยจ้ะ แล้วก็ใส่อันนี้ล้างแล้วเดี๋ยวนี้ ผักชีใบเลื่อยจ้ะ อร่อยเว้ย อร่อยเว้ยมาเลยอร่อย มันง่ายๆแต่มันอร่อยทุกคน ใครไม่เชื่อไปลองทำตามกันดู เดี๋ยวไปใส่อันนี้เดี๋ยวไปจะให้ดูหน้าตามันเดี๋ยวไปจะปิดไฟ หมดซะ มาดูหน้าตาใกล้ๆแบบน่ากิน ดูทุกคนหน้าตาคือน่ากิน บอกเลย นี่ แฟนๆกลับมาต้องยิ้มหวานแน่เลย ทำมานาน ดู ปลาดุกก็สุกแล้วจ้ะ เอาไว้นั่นแหละ เสร็จแล้วเลยนี่กับข้าว จ้ะ สูตรนี้อร่อยมากทุกคนน่ากินบอกเลยใครอยากลองทำเชิญจ้ะ คลิปนี้เวลาไปก่อนฝากกดไลค์กดติดตามให้ไปวาด้วยจ้าไปแล้วสวัสดีค่ะ